สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการพระธรรมยามค่ำคืน ตอนที่ หกสิบเอ็ด นักธรรม นักธรรม จากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสว่างสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เป็นแสงสว่างส่องทางข้าพระองค์ เรามาฟังคู่พระพรเช่นทุกคืนที่ผ่านมาอธิษฐานและแบ่งปันหนุนใจกันภายในครอบครัวกับทุกท่าน สังคมเรากำลังเผชิญหน้ากับความสับสนด้วยข้อมูลต่างๆ ที่มาจากอินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราหลงทางไม่สามารถจะหยุดยั้งอารมณ์ความคิดของตนเองได้ ถ้าหากเราไม่ระวังระไวรอบด้าน ที่ปรากฏอยู่บนสื่อต่างๆ มีหลายคนหลงเชื่อทำคำโฆษณาชวนเชื่อง่ายๆ ขาดสติ ขาดความไตร่ตรอง ขาดการหาข้อมูลที่ดีพอ เขาต้องเสียทรัพย์ เสียอนาคต และเสียใจ บางคนเสียรู้ เพราะความเป็นคนซื่อ แต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะความโลภในทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวยทางลัด อยากมีชีวิตที่สะดวกสบาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายามอยากร่ำรวยทางลัด ตราบใดที่เราปล่อยให้ชีวิตขับเคลื่อนไปตามความอยากแห่งกิเลสตัณหาและความโลภ ชีวิตจะจมดิ่งสู่ความหายนะ อีกมุมหนึ่งเราเห็นคนไม่ใช่น้อย ที่แสงแห่งธรรมกำลังส่องเข้ามาในใจ บังเกิดความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิต หันหน้าเข้าหาธรรมะ ทุกศาสนามีหลักธรรมที่จะควบคุมความฟุ้งซ่านของกิเลสตัณหา คริสเตียนมีพระคริสตธรรม คัมภีร์เป็นเหมือนไฟฉาย ส่องทางให้ความสว่างแก่ชีวิต ช่วยให้ทราบว่าเรามาจากไหน เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร และเมื่อตายแล้วจะไปไหน อย่างไรก็ตาม เพียงแต่มีความสว่าง ความเข้าใจ หลักธรรมเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาได้ การศึกษาแก่นแห่งธรรม จนแตกฉาน จนสามารถสอนคนอื่นได้เป็นอย่างดี แต่ยังไม่ดีพอที่จะช่วยให้ผู้นั้นบรรลุธรรมได้ เหมือนคนที่ค้นหาทางและพบลูกศรชี้ทาง แล้วไปนั่งบนศรชี้ทาง ก็คงไม่ช่วยให้ถึงปลายทางเป็นไปได้ นักธรรมเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าให้ดีพร้อมจะต้องเป็นนักธรรม ด้วยจึงจะมีความสมบูรณ์ ปัญหาสังคมส่วนใหญ่ คือทำในสิ่งที่ผิดทั้งที่รู้ว่าผิด และไม่ทำในสิ่งที่รู้ว่าถูก ทั้งนี้เพราะอำนาจแห่งธรรมชาติบาป ภายในคอยฉุดรั้งให้เราเดินทางต่ำลงอยู่ตลอดเวลา ทางเดียวที่ทำให้เราสามารถเดินในแสงสว่างแห่งธรรมได้ จิตใจภายในจะต้องถูกสร้างใหม่ มีธรรมชาติใหม่จากพระเจ้า เราจึงจะเดินในกฎแห่งพระธรรมของพระเจ้าได้ พระคำเป็นพระบัญญัติของพระเจ้า ที่เราควรจะเรียนรู้ แต่พลังของพระเจ้าภายในเท่านั้น ช่วยให้เราเดินไปในความสว่างนั้นได้ จงติดสนิทกับพระคริสต์ เพราะนั่นคือที่มาของพลังแห่งฝ่ายวิญญาณของเรา ครับ คำอธิษฐานร่วมกันในค่ำคืนนี้จะเป็นพระพร ให้เราเป็นนักธรรม ไม่ใช่นักคุย นักฟัง นักอ่านแต่ไม่ลงมือทำ ฉะนั้นนักธรรม นักธรรมก็เหมือนกัน คู่พระพรแบ่งปันหนุนใจในค่ำคืนนี้เป็นพระพรแก่ชีวิตของเราอย่างมากมาย ขอที่เราจะเข้าใจว่าคำแบ่งปันนั้นมีคุณค่ายิ่งนัก ท้ายรายการนี้เราฝากปัญญาจารย์ในบทที่เก้าในข้อสี่และข้อห้า คนส่วนใดที่อยู่ร่วมกับคนที่มีชีวิต คนนั้นก็มีความหวัง เพราะว่าสุนัขเป็นก็ยังดีกว่าสิงโตตาย เพราะว่าคนเป็นย่อมรู้ว่าเขาเองคงจะตาย แต่คนตายแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย เขาไม่อาจจะรับรางวัลได้อีก เพราะว่าใครๆก็พากันลืมเขาเสียหมดแล้ว ครับ ขอปัญญาจารย์ให้ท่านได้ฟังค่อยค่อยไข้ครวญดูนะครับ ว่าเป็นพระพรแก่ชีวิตของเราอย่างมากมายนะครับ และให้เรามีความมุ่งมั่นอดทนเป็นนักธรรม นักธรรม จากคู่พระพรที่แบ่งปันอาจารย์วีรชัยหรือสรัตและศิษยาภิบาลอาวุโสร่มเย็นอาจารย์ชวนพิษโกแวแบ่งปันในค่ำคืนนี้ แล้วท่านอธิษฐานร่วมกันในครอบครัวจะเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่อดทนครับ เราต้องเผชิญอยู่บนโลกของโควิด สิบเก้า เราจะปลอดภัยเพียงยึดพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้า ติดตามและปฏิบัติตามมีวินัย พรุ่งนี้เช้านกบินออกจากรังท่านก็ต้องออกดำเนินชีวิต พระพรรอท่านอยู่ หลักชัยก็รอท่านอยู่ คว้าหลักชัยให้ได้ครับ อดทนและมีวินัย สวัสดีครับ